ก่อนรับชมคลิปฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะ
และชามาแล้วค่ะ
อ่าสวัสดีครับวันนี้เรามาร้านในสวนลับนะครับ พัทยาโอ้มีน้ำตกเพียบเลยเห็นไหมเนี่ยเห็นน้ำตกไหม นะ น้ำตกเล็กๆนะครับ ที่บางพระนะครับ จะมีร้านนั่งแบบนี้เยอะเลยแต่วันนี้เราเลือกมาที่ร้านอ่า Garden Hidden นะครับ ร้านมันชื่อว่าในสวนลับอ่านี่โหยณชากำลังเล่นอะไรลูกณชาเล่นอะไร หืม เล่นอะไรคะ โอ้โห ทำอะไรเต็มเลยเนี่ยฮะ เอาทรายขึ้นมาทำไม สนุกไหมสนุกไหม โอ้โหเดี๋ยวเป็นหวัดอีกแน่นอนเนี่ย <laughs> นี่พ่อพามาดูน้ำตกเฮ้ยน้ำตกน้อยน้ำตกน้อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยน้ำตกน้อยเห็นเปล่า โอ้ณชาต้นไม้มันล้มอ่ะดูดิต้นใหญ่มากเลยอ่ะยังล้มได้เลยดู เห็นเปล่า ต้นไม้ล้มไหม โอ้ต้นไม้ต้นใหญ่มากเลยดู โอ้ย เฮ้ยตัวอะไรณชา ตัวอะไรนะ ว้ายมันมาได้ยังไงอ่ะ เฮ้ยอยู่ข้างบนเหรอณชาอยากได้เหรอ อยากได้ใช่ไหมโอเคมันมันโดดลงแล้ว โอเคจับได้ยังไหนดูซิให้พ่อดูซิ ว้ายจับได้ใช่ไหม เฮ้ยตุ๊กแกดำน้ำเหรอ เฮ้ยตุ๊กแกดำน้ำดำได้ไง เฮ้ยตุ๊กแกดำน้ำ ตุ๊กแกดำน้ำอย่างเงี้ยโอ้โห ดำไปไหนแล้วดำไปไหนแล้ว ว้ายตุ๊กแกมันกินทรายหรือเปล่าเนี่ย ปากมันเปิดทรายเมื่อกี้พ่อเห็นเลย ใช่ไหม อืม อ่าแล้วจะดูตุ๊กแกว่ายน้ำเนี่ยเดี๋ยวพ่อทำให้ดูเนี่ย ทุกคนดูนะ หนึ่งสองสาม มาแล้ว จับเร็วจับไม่ทันจับไม่ทันเออ เฮ้ยอะไรอ่ะ ขี้ตุ๊กแกเหรอ <laughs> แล้วใหม่เอาใหม่มันจะโดดใหม่ อ่าดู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 ฮุบ มาแล้วตุ๊กแกณชามาแล้วอ้าวเฮ้ยมันไม่มา ไม่ยอมมาแล้วตัวนี้ดื้อ ดูไม่ยอมมาเฮ้ยตัวอะไรทุกคนตัวอะไรอ่ะ เย้ยตัวอะไรว้ายน่ากลัว ลอยน้ำมาแล้วว้าย เอ้ยตัวอะไรอ่ะเอ้ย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 ตัวอะไรตัวอะไร ไม่ยอมมาโอ้ยตีลังกาด้วย <laughs> วายนอนแอ่งแมงเลยครับไม่ยอมมา มายังมายัง เดี๋ยวต้องไปช่วยมาแล้วเดี๋ยวพ่อไปช่วยตุ๊กแกก่อนนะ เดี๋ยวพ่อไปช่วยตุ๊กแกก่อนตุ๊กแกจมน้ำแล้วไม่ยอมมา
Okay.
เอาละว้ายมายังมายัง เอานะช่วยก่อน ช่วยไปให้ณชาณชาจับณชา หนึ่ง พอจะปล่อยตุ๊กแกไปหาณชานะซ้ำวู้ไปแล้วไอ้ไปไหนแล้ว ไอ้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 มันนอนแอ่งแมงเลย <laughs> ไปยังไปยังจับเร็วจับไม่ได้จับไม่ได้ โอเค อะไรอ่ะ เอาไว้บนนี้เขาอีนะจะได้ปลอดภัยนะเดี๋ยวพ่อไว้บนนี้ให้ เดี๋ยวมันดูณชาอยู่ตรงนี้นะให้มันดูอยู่ตรงนี้นะณชาจะเล่นน้ำตรงนี้ใช่ไหม อะไรอ่ะ ไหนทรายดูดเหรอ มีทรายดูดด้วยเหรอ หืมวาย ไหนดูสิโอ้โหขาณชาหายไปไหนแล้วอ่ะ ทำไมอ่ะ ทรายดูดเหรอ เออเออเออเอาตุ๊กแกช่วยเอาจับมือตุ๊กแกไว้ ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นว่าย <laughs> จับมือตุ๊กแกไว้ขึ้นมาขึ้นมา ตุ๊กแกไปขุดทรายออกให้ขุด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  <laughs> ออกยังออกยังเย้ อืม เอาทรายใส่ตุ๊กแกกันดีกว่า นี่ฝังตุ๊กแกเลย ว้ายตุ๊กแกหายหมดแล้ว <laughs> ตุ๊กแกโดนทรายฝังแล้วตุ๊กแกโดนทรายดูดณชาดู <laughs> ว้าย ว้าย ว้ายอย่าไปช่วยมันดิ <laughs> เราจะฝังมันนะช่วยมันทำไมว้ายเละเทะเลยเป็นลายใหม่ ไหนสะอาดยังล้างอาบน้ำให้มันยัง <laughs> ตุ๊กแกสะอาดแล้วทุกคนดู อ่าทำทำลายใหม่ให้มันเหรอ โอ้โหทำลายใหม่อ่ะพ่อช่วยอ่ะ <laughs> ดูดูดูหน้ามัน